สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ค่ะ จัดการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 รอบการประเมินปีการศึกษา 2564 ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ แก่สถานศึกษาที่มีผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดดเด่นที่สุดระดับ 5 จำนวน 20 แห่ง และสถานศึกษาที่มีผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดดเด่นที่สุดระดับ 4 จำนวน 37 แห่ง รวมทั้งสิ้น 57 แห่ง โดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและคณะให้การต้อนรับ พร้อมนำชมผลงานณวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สอศ.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการผลิตและพัฒนากำลังคนในสายอาชีพให้มุ่งเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการแก่นักศึกษา โดยเน้นการฝึกประกอบอาชีพจริงตามบริบทในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกัน โดยสอศ.นะคะได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีความรู้ทางด้านการจัดการธุรกิจ ตลอดจนพัฒนาทักษะในการคิดเชิงสร้างสรรค์ ด้วยการสร้างชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมใหม่ตามสาขาวิชาชีพ แล้วนำมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ผ่านการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในทุกสถานศึกษาอาชีวศึกษา รวมไปถึงการเชื่อมโยงการทำงานกับศูนย์พัฒนาอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการและหน่วยงานเครือข่ายอื่นๆอย่างเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งตนมองว่าการศึกษาสายอาชีพในปัจจุบันต้องสร้างให้นักศึกษาทำงานได้จริงหรือสร้างอาชีพได้จากผลงานการประกวดในวันนี้ก็มีหลายทีมที่โดดเด่นและสามารถต่อยอดไปสู่ระดับชาติได้ค่ะ
และเพิ่มขีดความสามารถใน
ในโครงการนี้เนี่ยก็แน่นอนที่สุดอะค่ะว่าก็เป็นเป้าหมายสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในกลุ่มก็เป็นการส่งเสริมให้น้องๆที่เรียนเป็นอาชีวะเนี่ย ได้เข้าใจถึงในเรื่องของการที่จะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตได้นะคะเพราะว่าเรามีวิทยาลัยกว่า 400 กว่าแห่งเพราะฉะนั้นแล้วก็ น้องๆที่อาจจะเรียนในเหมือนเราเรียนในวิชาชีพต่างๆแล้วเนี่ยแต่ในการที่จะมาประกอบเป็นผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ทักษะในหลากหลายหลายแบบมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีร่วมมือกับเครือข่ายภาคีเครือข่ายนะคะในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ลงมือทำจริงเลยคือจากที่เรียนมา มีผลิตภัณฑ์แล้วมีเงินลงทุนให้นะคะแล้วก็มีแผนทำแผนธุรกิจ แล้วก็เมื่อเขาทำจริงๆแล้วเนี่ย ขายจริงๆแล้วเขาเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมันเป็นอย่างที่เขาคิดไหมนะคะเขาก็ได้เจอจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองในเรื่องของการวางแผนธุรกิจตรงนี้ซึ่งก็จะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญแล้วก็ ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่เมื่อเขาได้จบแล้วเนี่ยก็จะได้มีแนวคิดแล้วก็ได้มี ภาพจริงอะในการที่จะทำเป็นผู้ประกอบการมันเป็นเหมือนเวทีให้เด็กๆได้แสดงของตัวเองนะคะนอกจากนวัตกรรมแล้วแต่นวัตกรรมไปสู่การเป็นผู้ประกอบการในสู่เชิงพาณิชย์ได้อันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญที่เราต้องการส่งเสริมน้องๆในกลุ่ม
ทางด้านเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสอส.ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนด้านวิชาชีพและด้านการเป็นผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีกระบวนการส่งเสริมกลุ่มผู้เรียนที่มีความสนใจและมีความพร้อมให้ได้รับการพัฒนาความรู้ในเชิงลึกด้านธุรกิจผ่านกระบวนการอบรมและการทดลองทำธุรกิจภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในสถานศึกษาซึ่งองค์ความรู้ทางธุรกิจจะช่วยให้สามารถรับมือกับความเสี่ยงต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษา ตลอดจนเป็นแนวทางในการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้เกิดขึ้นค่ะ โดยได้จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสอส.ภาครัฐทุกแห่งเพื่อเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์และมีที่ปรึกษาด้านธุรกิจแก่ผู้เรียนซึ่งผู้เรียนได้ทำธุรกิจทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาโดยมีการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาทุกปีค่ะภายใต้กระบวนการประเมินตามเครื่องมือและตัวชี้วัดการประเมินที่สอส.กำหนด รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสถานศึกษาที่มีผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาโดดเด่นที่สุดหรือระดับ 5 ดาวนะคะมีจำนวน 20 แห่งอาทิ 1. ธุรกิจฟู้ดเฟื่องฟ้าออนไลน์วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นค่ะ 2. หน่อไม้เส้นตากแห้งพร้อมผงปรุงรสวิทยาลัยการอาชีพโพนทอง 3. พอเพียงวิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนครค่ะ 4. น้ำพริกอัญชันคั่วแห้งวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีและ 5. ไร้รีดวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์เป็นต้นค่ะ